สังเกตว่าก่อนหน้านี้มันจะเป็นหน่วยเดียวกันเนาะมวลต่อมวล ปริมาตรต่อปริมาตร แต่อันนี้เป็นมวลต่อปริมาตร หมายความว่ายังไง เหมือนเดิมค่ะนักเรียน คอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะ คือมวลตัวแรก เนาะเป็นมวลที่บอก ตัวละลายนะคะ ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นมวล แสดงว่าหน่วยของตัวละลายจะเป็นหน่วยกรัม นะ หน่วยของตัวละลายจะเป็นหน่วยกรัมนะคะ ปริมาตรตัวหลังครูบอกแล้วว่าตัวหลังบอกสารละลาย เต็มร้อย เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเป็นปริมาตรหน่วยก็จะเป็น ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้เนาะหน่วยจะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้ นะคะ ความหมายก็คือเหมือนเดิมเลยก็คือปริมาณตัวละลายในหน่วยกรัมนะคะ ที่อยู่ในสารละลายทั้งหมด 100 เซนติเมตรแบบนี้ นะคะ เดี๋ยวเราไปดูหน่วยสุดท้ายกัน เนาะ หน่วยสุดท้าย มวลต่อปริมาตร ความเดิมเลยคือมวลของตัวละลายนั่นแหละ หน่วยกรัม ในสารละลาย หน่วยปริมาตร หน่วยปริมาตรคืออะไร ลูกบาศก์ ลูกบาศก์ เซนติเมตร ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบนี้ นะคะ ทีนี้ ครูยกตัวอย่าง ถ้าครูมีน้ำเชื่อมร้อยละ 10 มวลต่อปริมาตร หมายความว่ายังไง แน่นอน มวลตัวแรกครูเคยบอกแล้วว่ามวลตัวแรกหมายถึง ปริมาณของตัวละลายถูกไหม มวลของตัวละลาย เพราะฉะนั้นในน้ำเชื่อมตัวละลายเป็นอะไร ตัวละลายเป็นน้ำตาลถูกไหมตัวละลายจะเป็นน้ำตาลนะคะ ตัวละลายเป็นน้ำตาลก็แสดงว่ามีน้ำตาล น้ำตาล 10 หน่วยอะไรกรัม เนาะเพราะว่าเป็นมวลนะคะ ที่อยู่ในน้ำเชื่อม ปริมาตรเป็นร้อยละ แสดงว่าน้ำเชื่อม ทั้งหมด น้ำเชื่อม 100 ลูกบาศก์ถูกไหมเป็นปริมาตรก็คือลูกบาศก์ เซนติเมตร เนาะลูกบาศก์เซนติเมตรข้างล่างนี้ครูเขียนผิดเนาะเอาออกก่อน แน่นอนเรารู้แล้วว่าน้ำเชื่อมมี 100 ลูกบาศก์เซนติเมตร ในน้ำเชื่อมนี้มีน้ำตาล 10 กรัม เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่ามีน้ำอยู่เท่าไหร่ เนาะมีน้ำอยู่เท่าไหร่ก็แสดงว่าที่เหลือก็จะเป็นน้ำถูกไหมในน้ำเชื่อม 100 ในน้ำเชื่อมทั้งหมด100เนี่ย เนาะมีน้ำตาลอยู่ข้างล่าง ไปแล้ว10เนาะเพราะฉะนั้นที่เหลือ90ก็จะเป็นน้ำนะคะก็จะเป็นน้ำ90เนาะ ดูวิธีการหาความเข้มข้นเหรอ น้อยละมวลต่อมวลหาความเข้มข้นยังไงหาความเข้มข้นลักษณะเดียวกันค่ะนักเรียนเนาะคือเอาตัวละลายหารด้วยสารละลาย ต่างกันที่ไหนต่างกันที่หน่วย เนาะต่างกันที่หน่วยเพราะว่าเป็นมวลต่อปริมาตรหน่วยก็จะเป็นกรัมต่อลูกบาศก์ นะคะหน่วยจะเป็นกรัมต่อลูกบาศก์ยกตัวอย่าง ครูยกตัวอย่างครั้งนี้ยกตัวอย่างเป็นน้ำเกลือ เนาะ สมมุติว่าครูทำน้ำเกลือทำน้ำเกลือ ทำน้ำเกลือ ครูทำน้ำเกลือ ความเข้มข้น ทำน้ำเกลือความเข้มข้น ร้อยละ ทำน้ำเกลือความเข้มข้นร้อยละ10ร้อยละ10มวล ต่อปริมาตร ร้อยละ10มวลต่อปริมาตรเนาะ จำนวน300จำนวน300มวลต่อปริมาตรปริมาตรเขียนผิด จำนวน300ลูกบาศก์ เซนติเมตร จำนวน300ลูกบาศก์เซนติเมตรถามว่า ต้อง ใช้ เกลือ เท่าไหร่ ต้องใช้เกลือเท่าไหร่ นะคะต้องใช้เกลือเท่าไหร่ ทีนี้ เราก็มาเลยจากสูตร จากสูตร เราบอกว่าจากสูตร ความเข้มข้นเมื่อกี้นี้ ความเข้มข้น ไม่ใช่ความเข้มข้นจากสูตรร้อยละ มวล ต่อปริมาตร ร้อยละมวลต่อปริมาตรเนาะ เท่ากับ มวลของตัวละลาย มวลของตัวละลาย ที่มีหน่วยเป็นกรัมถูกไหม ส่วนด้วยมวล ของสารละลาย สังเกตเลยว่ามันจะเดิมๆเนาะตัวละลายส่วนสารละลาย ไม่ใช่มวลต้องเป็นปริมาตรเนาะ ส่วนด้วยปริมาตร ของสารละลายที่มีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร คูณ100อย่าลืมคูณ100นะ ทีนี้เราก็แทนค่าลงไป เรารู้อะไรบ้างรู้ความเข้มข้นแล้วเนาะรู้จำนวนตรงนี้จำนวนของอะไรก็จำนวนของน้ำเกลือนะคะที่เราต้องการ น้ำเกลือก็คือสารละลายนั่นเองเนาะ เราก็จะได้ว่า ตรงนี้เป็น10ถูกไหมตรงนี้เป็น300นะคะ ย้ายข้างมาเหมือนเดิมเนาะ ย้ายข้างมา หารอยู่ก็ย้ายมาคูณ300แบบนี้ คูณอยู่ตัวนี้คูณอยู่ก็ย้ายมา หาร100เขียนใหม่ได้ว่ายังไงบ้าง ก็ได้ว่ามวล ของตัวละลาย มวลของตัวละลายเนาะในหน่วยกรัมเนี่ย จะได้เท่ากับ10หาร100คูณ300เนาะ คิดเลข10คูณ300หาร100นะคะ ตรงนี้ตัดได้เนาะ ก็จะได้เท่ากับ30กรัมเนาะได้เท่ากับ30กรัมซึ่งตัวละลายในน้ำเกลือแน่นอนก็คือเกลือนะคะเราก็จะรู้แล้วว่าใช้เกลือ30กรัม ถ้าครูถามเพิ่มว่า ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ด้วยนักเรียนจะหาได้ไหม หาได้ถูกไหม หาได้จากการที่เรารู้ว่าน้ำเกลือที่เราจะเตรียมทั้งหมดเนี่ยมี300ถูกไหม ใส่เกลือไปแล้วเนี่ย30เพราะฉะนั้นที่เหลือเป็นน้ำ เนาะตรงนี้เป็นน้ำ น้ำก็จะเหลือเท่าไหร่270เป็นน้ำ ถูกไหมอันนี้เป็นเกลือเนาะ อันนี้เป็นน้ำเกลือแล้ว แบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ถามหาเกลือใช้เท่าไหร่ก็จะตอบ ใช้เกลือ30กรัม แบบนี้ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะแต่ละหน่วยก็จะมีวิธีคิดใกล้ๆกันนะคะมีวิธีคิดใกล้ๆกันเปลี่ยนแค่ด้านหลังของหน่วยในการชั่งตวงเนาะของแข็งส่วนใหญ่จะเป็นกรัมนะคะของเหลวส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรเนาะมวลต้องมีหน่วยเป็นกรัมเท่านั้นนะคะนักเรียน แล้วก็ปริมาตรเนี่ยก็จะมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เท่านั้น เนาะ ทีนี้เราจะได้ยินคำว่าร้อยละโดยมวล ร้อยละโดยปริมาตรนะคะ ก็คือเขาแทนด้วยตัวนี้เนาะ อันนี้เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า ร้อยละ ร้อยละ โดยมวล อันนี้เรียกชื่อหนึ่งว่าร้อยละ โดยปริมาตร ความหมายเดียวกันนะคะ วิธีคิดเหมือนกันความหมายเดียวกัน แต่ว่าเรียกได้2แบบเนาะ หรือไม่นักเรียนอาจจะไปเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ W W เนาะ W by W แปลว่าอะไร weight by weight ก็คือน้ำหนักต่อน้ำหนักนะคะ อันนี้สัญลักษณ์ก็คือ V กับ V แบบนี้ ให้นักเรียนเข้าใจว่ามันคือความหมายของร้อยละปริมาตรต่อปริมาตรนะคะ อันนี้เป็นทั้งหมดของเรื่องความเข้มข้นของสารละลายเนาะ แล้วก็ ตัวอย่างนะคะครูก็ยกไปให้แล้วเนาะใน ของทุกๆรูปแบบ ทั้งมวลต่อมวล ปริมาตรต่อปริมาตร แล้วก็มวลต่อปริมาตรนะคะ ประมาณนี้เนาะ